ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่วาดนะคะ แม่วาดงวดที่ผ่านมานี่ให้หกเจ็ดออกเก้าเจ็ดนะคะงวดนี้ฝันคักฝันแน่นะคะฝันว่าผีพี่สาวแฟนนะคะ ตายแล้วนะคะ มาบอกเลขแม่วาดนะคะสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะฝันว่าอหยังก็เกี่ยวบ้านบ้านเลขที่หกเจ็ดเนาะ
บ่อันอืม อัน
มันออกเก้าเจ็ด
เออ อันที่อันที่ว่าอันลงคลิปนั่นว่าอันบ้านอันบ้านเลขที่หกเจ็ดได้เก้ากลับหัวให้เป็นเก้าเจ็ด
หนูบ่ได้เขียนลง
อันเอฟ ซี มาหาก็ให้ให้เพิ่นอยู่ดอกยาย
จ้า
สองสามคนให้เพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นไปซื้อบ่ได้มันอั้น
จ้า มันเป็นเลขเครื่องบินตกเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่
อืม อ๋อ บ่รู้จัก
บ่ค่อยรับ
แม่นแต่เราไปซื้อบ่ได้มันบ่ได้ซื้อ
เลขอั้น จ้าเว้าใหม่มันรีขึ้นบ่ได้แล้วฝันไปงวดนี้
อือๆฝันฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจั่งใด
ฝันนั่น
มาหาอยู่บ้านเนาะ
อือ ผีอั่นผีอินพี่สาวนั่นน่ะเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่
ที่เพิ่นตายน่ะ
เออ
เพิ่นมาหยัง
เพิ่นว่าอันเมื่อวันก่อนน่ะว่าอัน
เพิ่นเคยบอกเลขถูกเด้ผีตนนี้
เออเพิ่น หกเจ็ดเจ็ดงวดก่อนเพิ่นบอกแม่นบ่เราเลยตัดหกเจ็ดบัดทีนี่หนูว่ามื้อมื้ออันว่าบ่มีเงินจักบาทเฮ็ดจั่งใดน้อว่าซั่นบัดนี้เพิ่นเลยมาหาเพิ่นเลยว่าอัน
แม่น
อันบอกเลขเพิ่นว่าบัดนี้อันซื้อเอาเด้อเก้าสี่ศูนย์เพิ่นว่าเก้าสี่ศูนย์
แม่วาดเว้าหาเพิ่นติ
อืมบอก
เพิ่นมาเลยบ่
แม่นแม่น
แม่งนี่
อันว่าอัน
เดือดร้อนฮอดผีบัดนี้
เห็นเห็นเห็นบ่อันสิเว้าฟังเด้ออันรถรถที่ลงนั่นรถที่ลงนั่นบัดนี้ได้รถใหม่นี่พี่สาวที่ยังอยู่พี่สาวคนโตนั่นโอนเงินมาให้ซื้อรถใหม่เดะนี่
จ้า แม่นเข้าใจอยู่ว่ารถนี่พี่สาว
แม่น บัดนี้พี่สาวคนคนที่ตายนี่รองจากแฟนมานี่เล่าเล่าบอกเลขหกเจ็ดเจ็ดงวดก่อนเราเลยตัดเอาหกเจ็ดมันเลยถูก
แม่ แม่น
บัดนี้เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าเรียกโตน
อืมทั้งเว้าทั้งสิให้พี่น้อง
อันเทิง เทิงไห้เทิงฮ้อง
ไผให้
อัน อันหนูนี่แหละ บอกเลา
ในฝันน่ะ
อือฮึ
ไปบอกเลา
เออ บอกเพิ่นเลาว่าเอ้ามันดีเสื้อเด้อเก้าสี่ศูนย์เพิ่นว่า
ป๊าดบอกคักปานนี้
อืม
ฝันเวลาใด
อันเอ้า
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ขวัญคืนนี่
แม
เลยว่าอั่นย้านน้านนทยาบ่มีเวลาไปหาที่มาหาหนูบ่ค่อยพ้อนะหนูบ่ค่อยได้ขายของนะ
่ ไปแท้ๆแล้วไปบ่พ้อกันว่าสิไปตามโค้งสุดท้ายก็บ่พ้อ
อืมไปบ่พ้อ ก็เลยอั่นเอามอเตอร์ไซค์มาบอกน้านนทยาไว้นะเผื่อมันอันนั่น
ป๊าดผีพี่สาว
พี่สาวเพิ่นตายแล้วที่เพิ่นมาบอกเลขถูกดู๋ๆนั่นน่ะ
แม่น
แม่น
ผีพี่สาว พี่สาวแฟนเด้เนาะ
เออๆ แม่นพี่สาวแฟนอืมเลาสิรักหนูอืมขนาดเดะนี่แม่ยาย
อืม แม่นตอนตายแม่วาดก็ไปคลุกคลีอยู่กับงานศพเลาเนาะ
แม่นแม่นคุกคีกับเลา
เลาตายบ่ทันพอปีเด้อล่ะ
แม่นพันพ่อปีสงกรานต์นี่ก็สิไปเฮ็ดบุญหาเลา
อืม อืม
พี่สาวคนโต
บอกให้มันถูกตั่วจั่งสิมีเงินไปเฮ็ดบุญหาเนาะ
แม่นอันให้มันถูกตั่วจั่งสิเอาเงินไปเฮ็ดบุญเนาะสงกรานต์เนาะ
บอกเก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
อันสองตัวล่างบอกบ่บอกแต่บนติ
เก้าสี่ศูนย์ข้างล่างนั่นมันห้าสี่ตอนเลาตายนั่น แล้วอายุเท่าไหร่เนาะ
ข้างล่างหาซี่บ่
ป้าเองนี่แล้วอายุเท่าไหร่
ข้างบนนี่มันต้องตัดได้
ห้าห้าสิบห้าสิบสองปีแล้วอายุห้าสิบสอง
เอ่อตัดข้างบนมันจะเป็นเก้าสี่
อืม
เก้าศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ อายุอายุห้าสิบสอง
แม่นตอนถ้าตายน่ะอายุห้าสิบสองปี
ข้างโล่งเลยบ่นี่
อันอ่าอายุเล่านะ
อยู่ข้างโล่งบ่
แม่นแม่น
เพิ่นเขียนหาสองเลยบ่อยู่ข้างโล่งเพิ่น
เออแม่น อายุห้าสิบสองปีตอนน้าตายนั่นล่ะพากันซื้อเลขกันห้าสอง
ข้างล่างเพิ่นบอกหาสี่บ่แม่บาด
แม่น
แม่บอกบอกฮอดบนฮอดล่าง
เออ
อืม
ลองเบิ่ง เล่าปลาเปื่อยบ่ดิ
อ
เว้าแล้วๆแล้วก็ปืลาเปื่อยดิอาบน้ำพะนะ
ม อายุพี่สาว
อืม มันเลขหลายโตบ่อยากให้ เอฟ ซี ซื้อหลายโตนะ
บ่หนูตัดให้ซื่อๆ
มันหลายโตเออเออตามหาซื้อแล้วแต่คนสิมัก
แต่ถ้าคนสิมักหนูตัดจั่งซี้แหมเอฟซี
อืม อันที่
สิเข้าใจบ่
ที่มาบอกนี่ย้านนานนทยาไปหาบ่เห็นบ่ค่อยได้ขายของก็เลยมาบอก
ก็เลยมาบอก แม่วาดฝันต่องวด ฝันว่าพี่สาวแฟนที่ตายแล้วมาบอกเก้าสี่ศูนย์ข้างบนข้างล่างนี่ห้าสี่
นั่นอยู่บ่
นนทิยาตัดให้เก้าสี่ศูนย์จะเป็นเก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์สี่ศูนย์อายุพี่สาวที่ตายนี่ห้าสิบสองเนี่ยเนาะ
แม่น
หนูลงถือบ่
แม่นห้าสิบสองปี
เรา
อายุห้าสิบสองปี
เราเพิ่นเพิ่นเว้าอีหยังบ่เพิ่นอยากได้หยังบ่นี่เพิ่นมาบอกเลข
เราเราบ่อยากได้หยังแล้ว
บ่
อันหนูเลยว่าคันบอกเลขถูกนี่สิไปเฮ็ดบุญหา
จ้า
ธรรมดาสิเอาเลขเสี่ยงก่อนเด้นี่
จังมาบอกเนาะ
จังมาบอกเลขเสี่ยงเพราะย้าน
อัน อันนี้บ่บ่ทันได้เสี่ยง
ย้านนนนทยาไปหาบ่พ้อ
บ่พอแล้ว
โทรศัพท์มันก็ โทรติดแน่บ่ติดแน่น่ะโทรศัพท์มันบ่ค่อยดี
ไปหาบ่พอแล้ว
โทรศัพท์มื้อนั้นนนทยาก็ไปหาติบ่พ้อ
ไปตัว
บ่มีของขาย
บ่มีมีแต่อั่นน้าเพิ่นเอาหยังล่ะมาวางเอาเห็ดกระด้างเอาหยังมาวางเอาแล้วแม่วาดไปไสแม่วาดบ่ได้มาสงสัยไปเอาแตงโมไปเอาของของเบิด
อืม อ่า คนคนอยู่ข้างเอาเฮ็ดกระด้างมาวาง
จ้าเพิ่นเว้า หนูก็เลยว่าเออเพิ่นก็สิยากบ่ได้มาขายของจั่งซี้
อืมยากบ่มีของขาย ทั้งยาก
คนตายแล้วมาเข้าฝันนี่หน้าตาคือคนเราปกติบ่แม่วาดเป็นตาย้านบ่เพิ่น
ผู้งามก็โด
เอ้า
ตอนตอนที่เพิ่นมาบอกเลขอันช่วงนั้นน่ะ
อา
ที่หกเจ็ดเจ็ดนั่น
จ้า
ผู้ว่างามตอนละก่อนที่เราสิตายมื้อนี้มื้อนี้เขาไปไปเห็นใจเห็นบ่กำลังมื้อนี้คืนนี้ว่าสิไปน่ะ เขามาหาดิผู้งามงามเอาผู้ใดผู้งามงามสั่นพ่อไปฮอดนี่เขาจัดงานเลย
อืม อื
ไปไหว้หน้าโลงนั่น
ม
หน้าตาบ่คือผู้ผู้ตายดิหน้าตาเป็นสาวเอ้ามื้อคืนไปหาข่อยอยู่มื้อคืนนี้
อื
<laughs> เพิ่นอยู่หน้าโลงน่ะ
ม
เพิ่นเป็นหน้าผู้เป็นตอนสาวนั่นผู้งามเพิ่นไปหาตอนเพิ่นตายนี่เพิ่นบ่งาม
อืม
แม่น
เนี่ยอายเลาคืออายุน้อยน้อยนึงติเลาตาย
แม่นอายุห้าสิบสองปีแล้วเป็นโรค
อืม
ตับ
โอ้เป็นโรคตับ
แล้วกินเหล้าหลาย
เอ้าผู้หญิงคือกินเหล้า
นั่นแล้วคือเราว่าแฟนหนูอย่ากินเหล้าหลายมันสิเป็นโรคตับ
เราย้านเป็นคือเรา
เพิ่น เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นบัดนี้ มารุ่นเพิ่นน่ะกินแหมกินเหล้าแหม
บ่ยืน
เว้าให้น้องเจ้าของกินเอง
เออเว้าแล้วเจ้าของกินเองบ่ยืนเนาะ
อืม บัดนี้ อืมบัดนี้แฟนไปตรวจโรคเขาว่าอาจจะเป็นโรคตับบ่ได้ยินว่าอาจเป็นสติแตกไปเลยสิเมียยโสรถเลยพัง
อายุบ่ยืน คิดว่าเจ้าของเป็นโรคตับ
นั่นแหละ บัดนี้ไปตรวจแล้วบ่เป็นหยัง
หมอว่าอย่ากินเหล้าหลายอาจจะเป็นโรคตับ
แม่นแม่นอาจบ่ได้ยินว่าอาจ
เพิ่นบ่เข้าใจว่าหมอว่าเพิ่นเป็นโรคตับเพิ่นเลย
ว่าได้เป็นโรคตับ แม่น
คิดสั้น
ก็เลยสิเมียยโสสิเมียตายยโส
มาผูกคอตายอยู่พี่ลูกสาวไปพ้อบ่ได้ผูกก็เลยสิขับรถเมียไปผูกอยู่บ้านรถเลยลงโอ้ยพี่น้อง
อ่าแม่น แม่นรถ รถเลยลง
โอ้ย
ชีวิต
คนเฮาเนาะ
เออคนเฮาเนาะ
อ้าว ช่วยแก้ปัญหากันไปเนาะต่างคนก็ต่างเจอปัญหาบ่มีหยังดอกสรุปว่าแม่วาด
อืม อืม แต่เมื่อคืนเพิ่นฝันว่า
ไปเว้าหาไปเว้าหาเพิ่นแม่นบ่นี่เพิ่นเลยมาเข้าฝัน
เว้าหาว่าอันบ่มีเงินจักบาทเพิ่นเลยมาบอกเลข
อืมไปเว้าหาพี่สาวแฟน
อืม ก็เลยว่าแม่น เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขก่อนนี่เอ้ากล้วยนี่คือหวีงามแท้เอ้าซื้อรถเก้าสี่ศูนย์แล้วว่า
อืมอยากนะ
ไม่เฮ็ดจังซี่เลยว่าจังซี่
สรุปว่าแม่วาดฝันว่าพี่สาวนะคะพี่สาวผีพี่สาวพี่สาวที่ตายแล้วตายเป็นผีตายปีที่แล้วนะคะ
ผี ตายแล้ว เพิ่นจะได้กองบุญนำที่ไหนบุญเนาะ
แม่นพี่สาวแฟนมาบอกเลขเก้าสี่ศูนย์
อืม อืม
แล้วก็ข้างล่างห้าสี่นะคะนนทิยาตัดให้เก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์อายุของเพิ่นห้าสิบสองปี นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
บางหันเพิ่นก็ให้เพิ่นบางหันเพิ่นก็อยากให้ถืออยู่เก้าเจ็ดหกเจ็ดน่ะ
แม่น
หนูว่าอันอันฝันเฮียนหลังนี้มันเป็นหกเจ็ดแต่หันหัวลงไปเป็นเก้าเจ็ด
แม่นเฮาซื้อ
อืม
เฮาซื้อเป็น มันก็ซื้อบ่ได้แหมเพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้าอั้น
เบิ่งแม่น บ่ขาย
บ่ขายเจ้
อันนี้ต้องฟ้าวไปซื้อด้วยนี่มันสิอัน
ก็บ่แน่
เลขสามเจ็ดก็บ่ขายบางหัน
โอ้เลขอั้นหลาย
มันมันสิอันนี่เลขไม่เก่านี่อันนี่
แม่นเลขเลขติดเก้าอั้น
ต้องไปซื้อก่อน แม่นหนูว่าเลขลักเก่านี่ต้องมานี่ เก่านี่ เพิ่นบอกคักกระดอกเก้าสี่ศูนย์เพิ่นว่า
อืม
ธรรมดาเราบอกเห็นบ่โลกเลขหกเจ็ดเจ็ดเนาะ
แม่น
ออกหกเจ็ดไหม
แม่นงวดนั้นงวดที่ว่ามันตรงกันกับเลขช่วงผีขึ้นรถน่ะเพิ่นบอกหกเจ็ดเจ็ด
อื ม แม่นแม่นแม่น แม่นหกเจ็ดเจ็ด
เฮาก็ตัดให้หกเจ็ด
อืม
เอ่อเจ็ดเจ็ด
วันนี้เพิ่นเลยไปซื้อเลขนำมันอันนั้นเบิดเนาะ
อืมมันเลยออกหกเจ็ด
อืม
แต่ว่าข้าพเจ้าไปซื้อเลขนำผีขึ้นรถแม่น้องลดา
เมื่อวานในสามสี่คนหนูไปตลาดก็มาถามเลขแม่ว่าได้ตัวใดเอ้าบอกเลขว่าถือ
จ้ะ
ถือก็ได้ละมันซื้อบ่ได้แล้วว่า
แม่นกลับหัว
<laughs> หนูเขียนให้ยายนะมาถาม
หกเจ็ด หกเจ็ดแม่ว่ากันเก้าเจ็ดมันได้มันกลับหัวแม่นอีหลีแต่ว่าบ่ได้เขียนลง
อ่ากำหัวหกเจ็ด อ่าฮะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ไปหาคือกันนั่นนะเห็นแม่บ้านก็ไปบางคนก็ซอยไปอุดหนุนกัน
อืม เมื่อวาน เมื่อวานมันก็ไปซื้ออันอิหยังไปข้าพักให้พามสิ
จ้ะ
อันแม่วาดเลขแม่วาดเขาจะซื้อบ่ได้เพิ่นว่าเอ้า
ซื้อบ่ได้ดอก
อันนนทยาอันเอาลงอันคลิปอยู่ติแม่วาดเขียนให้มื้อนั้นเด้เพิ่นว่า
มันเป็นเลขดัง อ่าเขียน
เขียนหนูเขียนให้
เขียนให้
หกเจ็ดเก้าเจ็ด
หก จ้ะ
เขียนให้
อ้าวขอบคุณแม่วาดหลายๆที่ให้แนวทางนะคะให้
อืม
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่วาดนะคะเลขพี่สาว ผีพี่สาวนะคะ
ซื้อไว้อะ